มะม่วงสุกทานไม่ทัน
จะทิ้งก็เสียดาย
เดี๋ยวแม่นิดจะพามาทำมะม่วงกวนค่ะทำเก็บไว้กินเองหรือว่าจะทำขายก็ดีเหมือนกันนะคะนิดมาแบ่งปันสูตรค่ะเราก็ปอกเปลือกมะม่วงที่สุกแล้วเนาะเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะแล้วก็เนื้อมะม่วงให้ละเอียดหรือจะนำมาปั่นที่เครื่องปั่นก็ได้ค่ะในการบดมือก็ต้องมีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่ทำให้แบบมะม่วงของเราละเอียดเนาะ
มะ จะ เดี๋ยวมัน อันนี้ บด ค่ะ ถ้ามีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยค่ะ
ปั่นแป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีมะม่วงของเราก็ละเอียดพร้อมกวนแล้วจ้านี้เราก็มาเทใส่กะละมังที่เราจะนำไปกวนนะคะบดเสร็จแล้วก็ใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะก็นำไปกวนที่ไฟอ่อนๆนะคะกวนไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าสีของมะม่วงของเรานะคะจะสีเข้มแบบนี้มะม่วงของเราก็เดือดปุดๆแบบนี้ค่ะแล้วก็นำไปใส่ภาชนะที่เราจะเตรียมตากแดดได้เลยแม่นี่ก็จะเทใส่ถาดแบบนี้เลยนะคะทำให้เป็นแผ่นบางๆนะคะทุกคนจัดประมาณ
เนื้อ จ้า ค่ะ แล้ว ค่ะ ค่ะ ตากแดด
2-3 แดดเลยนะคะของแม่นี่ก็นำไปตากเนาะประมาณ2แดดค่ะทุกคนแต่ว่าถ้า3แดดนี่คือจะ
ค่ะ
ดีนะไปตากแบบนี้ต้องมีตะแกรงหรือว่าผ้าคลุมไว้ด้วยนะคะเพื่อป้องกันแมลงค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือ2แดดค่ะทุกคนแพ็คไว้กินนานๆหรือว่าจะทำขายก็ได้เลยจ้าแค่นี้เราก็ได้มะม่วงแบบอร่อยๆไว้ทานนานๆแล้วจ้าง่ายเลยทำได้กันหรือเปล่าคะเม้นมาคุยกับแม่นิดได้เลยฝากกดใจเม้นแชร์ฝากกดติดตามช่องแม่นิดด้วยนะจ๊ะ
นะคะ ค่ะ นำมา จ้า จ้า ค่ะ ขอตัวไปอูมามิก่อนนะคะ
เจอกันคลิปหน้าจะมาแจกสูตรอะไรติดตามไว้ได้เลยจ้า